สวัสดีค่ะ นี่คือ Proud รังสีเวชหัวข้อของวิดีโอนี้คือทำไมคนไทยบางคนจึงยังเหยียดกลุ่ม แอล จี บี ที คิว อยู่ ทำไมยังเหยียดกลุ่มนี้อยู่ ไม่พูดว่า คิว เอ ใช่ไหมปกติเราจะแบบติดปากว่า แอล จี บี ที คิว เอ เพราะว่าคำว่า asexual คนไทยนับถือซะด้วยใช่ไหมถือว่าหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงก็เลยเป็นคนที่ไม่มีเพศ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเหตุผลเหล่านี้คืออะไร เหตุผลเหล่านี้เอามาจากไหน เราเองแหละน่าชอบนั่งอ่านคอมเมนต์ออนไลน์ อันนี้อ่านออกมาเฉพาะคนไทยนะ ไม่ได้อ่านแบบอันที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วเอามาปนนะ เอาเฉพาะของคนไทยว่าทำไมคนไทยบางคนเขาไม่ชอบนะคะ หนึ่ง เขาอ้างว่าการแสดงออก เขาบอกว่าเอ่อพวกเอ่อ แอล จี บี ที คิว เนี่ยกิริยาเกินหญิงแท้ มีสองร่างในร่างเดียวดูเกินงาม หญิงแท้เขาดูธรรมชาติกว่า แล้วก็คนพวกนี้ก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ทำให้คนรอบข้างเครียด แล้วก็รำคาญ อันนี้เหมือนเขามุ่งมุ่งเน้นที่จะว่าแบบว่าเอ่อเกย์หรือกระเทยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม เขาไม่ได้พูดถึงเลสเบี้ยนใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเพศอื่นๆ จะแบบว่าเป็นพวกที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ทุกคนไป เคยอาจจะมีพวกที่เพศตรงตามเพศกำเนิดตะโกนอยู่ในโรงอาหารหรือว่าในตลาดมันก็มีใช่ไหมคะ โอเคนะคะอ่าอย่างที่สองนะคะ เมื่อกี้ข้อแรกใช่ไหมเรื่องการแสดงออกข้อสองคือ บางคนเขาเข้าใจว่าคนกลุ่มนี้นะคะ แอล จี บี ที คิว ชอบดูถูกคนอื่น อย่างเช่นเรียกผู้หญิงว่าชะนี แต่พอตัวเองโดนดูถูกบ้างก็หาว่าคนอื่นเหยียดเพศอะไรประมาณนั้น บางทีอยากอธิบายนะ ว่าคนที่เรียกผู้หญิงว่าชะนีกับคนที่ไม่ชอบให้คนอื่นดูถูก อาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้ แต่เพราะว่าเอ่อถ้าคุณเกลียดคนกลุ่มนี้ มันก็จะเหมือนกับคุณในเหมารวมว่าทั้งหมดคือคนคนเดียวกันหมด คนที่เรียกผู้หญิงว่าชะนี หรือคนที่ไม่ยอมเวลาคนอื่นเหยียดเพศตัวเอง คุณจะมองว่าเขาเป็นคนคนเดียวกันหมด ทั้งจริงๆก็อาจจะเป็นคนละคนก็ได้นะคะ ไม่ใช่มีคนเดียวนี่ มีทั้งนิสัยดี มีทั้งนิสัยไม่ดี ในทุกๆเพศเป็นอย่างนี้หมด ในทุกๆสังคม ในทุกกลุ่มเหมือนกันหมดนะคะ มีทั้งคนดีคนไม่ดีอ่ะอย่างที่สามนะคะ เหตุผลข้อสาม เอ่อ อันนี้ก็อันนี้เจอบ่อยเลยเพื่อนๆเราก็จะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน โดนยัดเยียดใน Pride Month หรือว่าเดือนมิถุนานะคะ เหมือนแบบว่าทุกสื่อเปลี่ยนเอ่อพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Pride Month ทั้งทั้งที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีเพศ แอล จี บี ที คิว นะคะ อย่างเช่นองค์กรต่างๆก็จะผลิตคอนเทนต์ออกมาทำโปรโมชั่นที่เกี่ยวกับ Pride Month หรือว่าเปลี่ยนโลโก้องค์กรตัวเองในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาโดนยัดเยียดมากเกินไปแล้วเขาไม่ชอบนะคะ ต่อมานะคะอย่างที่สี่ อันนี้ผู้ชายจะมักจะเป็นคนพูดเขาบอกเกณฑ์ทหารต้องเท่าเทียม นะคะ ฟังดูเหมือนแบบ men's right movement ใช่ไหมคะ แบบเรียกร้องความเท่าเทียมเพื่อเพศชายอะไรประมาณนี้ครับ ประเด็นนี้ถกเถียงกันเยอะมากเลย บางคนคิดว่า มีคนที่คิดขนาดนี้เลยนะ คนที่แปลงเพศเป็นชายแท้ แต่ยอมแปลงเพศเพราะ หนึ่ง ไม่อยากเป็นทหาร สอง อยากแข่งขันกีฬาในหมวดหมู่แบบว่า กับผู้หญิงไม่ได้อยากแข่งกับผู้ชาย เพราะคิดว่าถ้าตัวเองแข็งแรงกว่าแล้วไปแข่งกับผู้หญิงตัวเองจะชนะ เขาคิดได้ถึงขนาดนี้เลยนะ หมายถึงว่าคนที่เขาเกลียดอ่ะ เขาคิดได้ถึงขนาดนี้เลยนะ เขาคิดว่าผู้ชายแท้ๆที่มีจิตใจเป็นชาย แปลงเพศเพื่อสองเหตุผลนี้นะคะ เขาไม่คิดว่า <laughs> อย่างอื่น อันนี้ก็คือเราอ่านแล้วยังงงเลยว่า เฮ้ย มีคนคิดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ต่อไปเหตุผลที่ห้านะคะ ก็สังเกตว่าจะมีคนที่ชอบพูดว่าทำไมทอมหยิ่งล่ะ ทำไมทอมขี้เก๊ก ทำไมทอมตอแหลเก่งโกหกเก่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็เหมือนทุกเพศอะนะคะ ว่าเพศเพศที่ตรงตามเพศกำเนิดก็เหมือนกัน มันก็จะมีทั้งคนที่เป็นแบบนี้แล้วคนที่ไม่เป็น มันไม่ใช่ว่าทอมทุกคนเป็นใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาอาจจะเหมาว่าเป็นทอม เพราะเขาอาจจะมีประสบการณ์ว่าแฟนเก่าเขาไปคบทอมก็ได้ เขาก็เลยมีทัศนคติที่ไม่ดีเกี่ยวกับทอมนะคะ ต่อมานะคะ เหตุผลที่หก เขาก็มีความเกลียด แอล จี บี ที คิว เพราะว่าเขาอิจฉานะคะ ก็สามารถมองออกได้ว่าอิจฉาอย่างเช่น ทำไมคนกลุ่มนี้ถึงได้โอกาสมากกว่าคนกลุ่มอื่นๆ ทั้งด้านอาชีพการงานเห็นไหมตามโทรทัศน์เป็นอะไรนะพิธีกรหรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียง อินฟลูเอนเซอร์มักจะเป็นกลุ่มนี้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เข้าใจว่าที่พูดอย่างนี้ออกไปแสดงว่าตัวเองอาจจะรู้สึกอิจฉาอยู่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาเจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด เหตุผลที่เจ็ด ว่าทำไมคนถึงไม่ชอบคนกลุ่มนี้นะคะ ก็มีพวกอนุรักษ์นิยมบางพวกที่ต้องการคงไว้ซึ่งคำนำหน้าเดิม สรรพนามเดิม อันนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ต่างประเทศก็ด้วย ไม่อยากได้สรรพนามอื่น ไม่ชอบเรียกคนทั่วไปว่า them ชอบ หรือว่าชอบ his เอ่อ his her him อะไรอย่างนี้ he she ชอบแค่นี้พอแค่เขากับเธอ แต่ไม่ชอบใช้คำว่า they แทนเอกพจน์อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ they เป็นเอกพจน์ได้ถ้าคุณไม่รู้ว่าเพศนั้นคืออะไรนะคะ แต่ว่าแม้ว่าจะเป็นเอกพจน์ไม่ใช่ they is นะ ต้องใช้ they are นะคะ แบบ you ไง you ก็เป็นเอกพจน์ได้ใช่ไหม คุณ คุณคนเดียวเป็นเอกพจน์ได้ ก็เป็น you are ไม่ใช่ you is นะคะ ต่อมาเหตุผลที่แปดนะคะ คนที่เขาไม่ชอบ แอล จี บี ที คิว บางคนเขาจะมีความหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขนะคะ อย่างเช่นถ้า คนกลุ่มนี้บริจาคเลือด ในเลือดจะมี เอช ไอ วี ไหม หรือถ้าเขาเอ่อใช้ฮอร์โมนมากไปในเลือดจะยังมีฮอร์โมนอยู่ไหม แล้วผู้รับบริจาคจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นความหวาดกลัว ก็ถึงใช้คำว่า homophobia ใช่ไหมคะ phobia มันแปลว่ากลัว ก็จะมีคนประเภทนี้อยู่ที่หวาดกลัวเรื่องสาธารณสุข แล้วก็มีพวกที่กลัวแทนอะไรก็ไม่รู้ มวลมนุษยชาติหรืออะไรก็ไม่รู้ กลัวประชากรลด กลัวทำไมเนี่ย ตอนนี้ประชากรล้นโลก แม้มันจะอยู่ในขาลงอยู่ก็ตาม แต่มันก็ยังล้น เออ ไม่รู้จะกลัวประชากรลดทำไมนะคะ แล้วก็มีคนกลัวนั่นด้วย กลัวว่าบ้านตัวเองไม่มีคนสืบสกุล คงจะชอบดูหนังจีนตอนเด็กๆแน่ๆเลย ตอนเด็กๆเราอ่ะ เราเป็นผู้หญิงใช่ไหม เรายังรู้สึก เออ ฉันรู้สึกแย่ชะมัดเลย ทำไมฉันต้องเกิดเป็นผู้หญิงด้วย เดี๋ยว บ้านเราสืบสกุลไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราดูหนังจีนมากๆก็ยังมีความคิดนี้ฝังใจเลย ตอนโตก็บอก ตอนโตก็เลยมีความคิดว่าไม่เห็นจำเป็นต้องสืบสกุล แต่ประชากรก็เต็มไปหมดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ก็มีคนจะอ้างเรื่องนี้เหมือนกัน อานิสงส์ของศีลข้อสามทำให้ไม่เกิดเป็นผู้หญิงแล้วก็ไม่เกิดเป็นกระเทยแสดงว่าคนที่เกิดเป็น แอล จี บี ที คิว คือการชดใช้กรรมที่ทำมาในชาติที่แล้ว ก็ชาตินี้ก็เลยต้องมีความทุกข์ทางกายแล้วก็ทางใจ นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ คนกลุ่มนี้โดนบางคนในสังคมไทยดูถูกนะคะ แล้วก็ อะไรนะทำมันก็บางทีบางทีคนก็ยังมองว่าคนกลุ่มนี้ป่วย เพราะว่าเขาใช้ตรรกะที่ว่าป่วยจึงต้องกินยา แล้วคนกลุ่มนี้เขาใช้แหละ บางคนเขาใช้ฮอร์โมนใช่ป่ะ เขาต้องใช้ฮอร์โมนนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับว่ากินยาโอเค ต้องเป็นคนป่วยอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเราก็เลยจะตั้งคำถามแบบ what aboutism ใช่ไหม what about อ้าว แล้วถ้า แล้วถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะถามนะ เราจะถามงั้นคนที่กินอาหารเสริมมันก็คือยาจริงไหม มันก็คล้ายมันก็เป็นเม็ดๆเหมือนกัน งั้นคนกินอาหารเสริมก็ป่วยสิ ใช่หรือเปล่า ก็คล้ายๆกัน คนกินฮอร์โมน เอ๊ะ คุณ คุณว่าคนกินฮอร์โมนว่าป่วย อย่างนั้นถ้าคุณกินอาหารเสริมมันก็ป่วยเหมือนกัน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ดังนั้นถ้าเขาจะกินของพวกนี้ ถ้าเขาไม่ได้มีอาการที่ทำให้เขาไม่สามารถทำงานได้ เขาไม่ได้ป่วยนะคะ ต่อไปสิบนะคะสิบข้อนี้เป็นเรา เอ่อเราคิดขึ้นมาเอง ไม่ได้มาจากการอ่านโพสต์นะคะ เราคิดว่าสำนักข่าวบางสำนักข่าวนะคะ ไม่ได้ทุกอันนะคะ เลือกนำเสนอการกระทำผิดโดย minority เท่านั้น อย่างเช่น เลือกนำเสนอข่าวจะเน้นว่าผู้หญิงเป็นผู้กระทำผิด กระเทยเป็นผู้กระทำผิด เป็นผู้ก่ออาชญากรรม อย่างเช่น เฮ้ย มีโจรผู้หญิงปล้นร้านทอง มีกระเทยอยู่ดีไปตบเพื่อนหรือตบแม่ค้าที่ตลาด อะไรประมาณนี้นะคะ จะเน้นเอาพวก minority ที่อย่างเช่น เอ่อ เป็นผู้หญิง โจรสาว โจรกระเทย อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อทำให้ข่าวตัวเองดูน่าสนใจเป็นข่าวดัง เพราะถ้าว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าใช้ เอ่อ นำเสนอเลือกเลือกข่าวที่จะนำเสนอเป็นแบบผู้ชายไปปล้นอ่ะมันก็ดูธรรมดาไปใช่ไหมผู้ชายปล้นเยอะแยะ แต่ถ้าบอกผู้หญิงไปปล้นกระเทยไปปล้นอย่างเงี้ย คนก็จะเอ่อเข้ามาอ่านข่าวคลิกดูข่าวกันเยอะให้ความสนใจกันเยอะขึ้น มันก็เลยทำให้ผู้ชมที่ไม่ได้มีทักษะรู้เท่าทันสื่อก็จะเชื่อว่าอ๋อผู้หญิงก็อันตรายนะกระเทยก็อันตรายนะอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลข้อที่สิบ ก็คืออยากจะบอกว่าไอ้ความโดดเด่นของ minority สิ่งที่จะทำให้แบบว่าคนเรียกคนคนนั้นได้ อย่างเช่นโจรสาว โจรกระเทย หรือว่าคนอ้วนไปขโมยของ นั่นโจรอ้วน หรือคนผิวดำมากๆไปขโมยของ ไอ้คนผิวดำคนนั้นน่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ความโดดเด่นของคนที่เขามีแบบว่ามีอะไรให้เรียกอะให้ระบุว่าเขาเป็นใครนะคะทำให้คนชอบไปเหมารวม เพราะว่าคนจำได้ อ่ะลองคิดนะ เดี๋ยวลองคิดตาม บางคนอาจจะไม่เข้าใจที่เราพูดประโยคเมื่อกี้ เอ่อ ลองคิดตาม เราจะให้คุณเปรียบเทียบว่าผู้ชายธรรมดา ผู้ชายเพศปกติ เพศตรงตามเพศกำเนิดนะคะ ผู้ชายเพศตรงตามเพศกำเนิด ไปกระทำผิดหรือทำเรื่องแย่ๆ เรื่องเดียวกันกับคนเหล่านี้ หนึ่ง กระเทยตะโกนกลางตลาด กระเทยตะโกนกลางตลาด กับผู้ชายเพศเพศตรงตามเพศกำเนิดตะโกนกลางตลาด ถามว่า คนจำอะไรได้มากกว่ากัน ไอ้คนคนนั้นตะโกนกลางตลาด หรือคนจะพูดว่าไอ้กระเทยคนนั้น ตะโกนกลางตลาด การที่เราจำได้ว่ากระเทย เพราะว่ามันจะมีคำอะไรให้เรียกไง มันก็เลยทำให้คนเราฝังใจ แล้วก็ฟังแล้วติดหู แล้วก็มีความเชื่อไปในที่สุด เวลาคุณได้ยินอะไรของอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก อ่ะ ต่อไปลองคนอ้วนนะ คนอ้วนเอาของที่โรงทานยัดใส่กระเป๋ากลับบ้านเต็มเลย กับ ผู้ชายเพศปกติ ซึ่งก็ไม่ได้มีเรียกอะไร เอ่อ ผู้ชายคนนั้นเหรอ อืม บางทีเขาก็ไม่เรียก เห็นคนคนนั้นไหม คนคนนั้นเอาของเก็บใส่กระเป๋า อ่ะ คนก็จะไปจำว่าคนอ้วนเป็นพวกแบบว่าชอบละโมบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะมันมีชื่อให้เรียกไง มันมีคำ คำวิเศษขยายคำนามให้เรียกนะคะ แล้วก็อย่างเช่นคนผิวดำนั่นอะไปนั่งที่คนพิการในรถเมล์ในรถไฟฟ้า อ้าวกับถ้าคนผิวขาวปกติ อย่างเงี้ยคนผิวดำไอ้ดำคนนั้นไอ้มืดคนนั้นเพราะว่ามันมีคำให้เรียกไงมันมีคำวิเศษขยายนามให้เรียกคนก็เลยไปจำได้เฉพาะว่า minority หรือคนที่มีแบบว่าข้อพวกเนี้ยเออเขาเรียกว่าอะไร ข้อที่ด้อยกว่าพวกเอ่อคนที่กุมอำนาจหลัก majority ในสังคมอะไรประมาณนี้ค่ะมีคำวิเศษขยายคำนามให้เรียก มันคนก็เลยจำได้นะคะโอเคอยากก็เลยอยากจะทิ้งท้ายว่าถ้าคุณไม่ชอบ ใครก็ตามที่มีอัตลักษณ์หรือมีตัวตนที่เขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้คุณก็แค่อย่าไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปพยายามคุกคามเขาในโลกออนไลน์หรือไม่ต้องไปพยายามชวนคนอื่นให้มาเกลียดพวกเขานะคะถ้าคุณเกลียดกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาคุณก็ใช้ชีวิตของเขาไปเขามันไม่ได้สิ่งที่เขาแสดงออก สิ่งที่เขาพูดกันน้ำเสียงของเขามันไม่ได้ไปเบียดเบียนคุณนะคะดังนั้นคุณก็แค่อย่าไปสนใจนะคะมันอาจจะมีคนอื่นก็ได้ในโลกเอ่อเอ่อในในโลกความจริงในสภาพแวดล้อมในที่ทำงานที่เขาเกลียดคุณนะคะแต่ว่าเขาไม่สนใจคุณเขาเลือกที่จะไม่สนใจดังนั้นถ้าคุณเกลียดใครก็แค่ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะถ้าเขาไม่ได้มาเบียดเบียนคุณคุณก็ไม่ต้องไปสนใจก็ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้นะคะก็ช่วยกด subscribe ข้างล่างให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ